นี่มาเลาะดูผักออร์แกนิกที่ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้
ใช่เหรอ
ตัวนี้ผักอะไรคะเนี่ย ตัวนี้ผักอะไรคะ
คอสครับ
อันนี้คือคอส
มินิคอส
มินิคอส
ต้นใหญ่จะเป็นคอส
ตัวนี้แหละคะ
ฟินเล่ครับ
เป็นตระกูลสลัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟินเล่
อันนี้กินโอ๊ค
กินโอ๊กนะ ไอเตี้ย เจ้าของพันรูพันหมดนะ ได้เชิญมาทางนี้นิดหนึ่งนะคะ โอ้ได้ขายแล้วใช่ไหมคะ
ขายครับ แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้วางเพิ่งลง
นี่อันนี้ก็ไม่เคยเห็น
คอส
อันนี้คือคอส
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
ใช่โตมาก็จะเป็นแบบนี้
ดูดิ ขายกิโลเท่าไหร่คะ
โล80ครับ
โล80หมดทุกผักเลยเหรอคะ
ใช่ครับผักขายกัน
ขายได้ราคาดีกิโลละ80
พี่นางก็ถามว่าถ้าจะซื้อซื้อได้ที่ไหน
ซื้อที่นี่
<laughs> ซื้อที่นี่
ซื้อที่นี่นะ
ที่อำเภอโพนสวรรค์เนาะ จังหวัดนครพนม